สวัสดีครับติวเตอร์เกมจาก Beary Tutor นะครับในช่วงนี้ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตประจำวันแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะยังได้รับผลกระทบอยู่นะครับโดยทางภาครัฐเองครับก็ได้มีมาตรการในการช่วยเหลือต่างๆมากมายเลยหนึ่งในนั้นก็คือการคืนเงินประกันครับซึ่งเราได้เคยเอาไปวางให้แก่ภาครัฐนะครับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐเพื่อจะใช้ประโยชน์จากสาธารณูปโภคต่างๆทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปานะครับโดยเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับทางการไฟฟ้าทั้งสองแห่งนะครับทั้งการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนครับผู้ใช้ไฟฟ้าลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าแล้วซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็คาดว่าน่าจะได้รับกันแล้วและล่าสุดครับเดือนพฤษภาคมครับทางการประปานครหลวงครับก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันการใช้น้ำประปาด้วยเช่นเดียวกันซึ่งวิธีการนั้นก็ต้องขอบอกว่าง่ายมากๆเลยล่ะครับวันนี้ Beary Tutor ก็จะมารีวิววิธีการในการขอคืนเงินประกันค่าน้ำประปาครับรับรองว่าง่ายและก็สะดวกรวดเร็วไม่แพ้การขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าอย่างแน่นอนรวมถึงวันนี้นะครับเราก็มีหกข้อควรรู้ก่อนขอคืนเงินประกันการใช้น้ำประปามาฝากกันด้วยครับ สำหรับวิธีการการขอคืนเงินค่าน้ำประปานะครับก็สามารถลงทะเบียนได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ครับทาง ทางแอปพลิเคชันของการประปานครหลวงหรือว่าทาง call center นะครับแต่วิธีการที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ครับซึ่งจะมีความคล้ายกับการลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าครับเริ่มจากการเข้าไปที่เว็บไซต์ของการประปานครหลวงครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วหน้าแรกครับก่อนเข้าสู่เว็บไซต์ครับก็จะมีปุ่มสีเหลืองๆครับบอกให้เราคลิกลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันการใช้น้ำครับก็คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจออีกหน้าต่างหนึ่งครับเกี่ยวกับการขอคืนเงินประกันการใช้น้ำครับซึ่งการประปานครหลวงนะครับจะมีการย้ำว่าเป็นประชาชนที่มีการใช้น้ำประปาในพื้นที่จังหวัด ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากเขตนี้จะเป็นการ บริการน้ำประปาของการการประปาส่วนภูมิภาคครับหรือการบริการน้ำประปาขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆครับไม่เกี่ยวกับการประปานครหลวงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะลงทะเบียนกับการประปานครหลวงได้จะต้องเป็นผู้ที่มีมิเตอร์กับการประปานครหลวงและใช้น้ำประปาของการประปานครหลวงในกรุงเทพมหานครนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นลองเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นว่ามี ปุ่มให้เราคลิกอยู่ สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ ได้แก่บุคคลธรรมดา นิติบุคคลครับ แล้วก็การติดตามสถานะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งลงทะเบียนเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นบ้านพักอาศัยใช่ไหมครับ ก็คลิกไปที่บุคคลธรรมดาได้เลยครับ หลังจากที่คลิกไปที่บุคคลธรรมดานะครับ จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับของการลงทะเบียนคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ แต่ของการประปานครหลวงครับ เราจำเป็นจะต้องกรอกหมายเลขทะเบียนผู้ใช้น้ำแปดหลักด้วย หลายๆคนอาจจะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้หมายเลขลงทะเบียนผู้ใช้น้ำแปดหลักเนี่ยมาจากไหนนะครับ เราจะต้องไปดูในใบเสร็จการขอใช้น้ำประปาครับ ที่ได้มีการดำเนินการในครั้งแรกในการใช้น้ำประปาครับ ในใบเสร็จนั้นสังเกตที่มุมด้านขวานะครับ จะมีข้อความที่เขียนว่า ทะเบียนผู้ใช้น้ำแปดหลักนะครับ จะมีข้อความที่เขียนว่าทะเบียนผู้ใช้น้ำครับ ซึ่งจะมีหมายเลขจำนวนแปดหลักด้วยกันครับ ก็กรอกหมายเลขทั้งแปดหลักลงในช่องนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับก็คือชื่อผู้วางเงินประกันนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อนะครับ เพราะว่าในการลงทะเบียนการขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า หลายๆคนที่ไม่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ก็ไปมีข้อผิดพลาดตรงนี้แหละครับ ก็คือเผลอกรอกคำนำหน้าชื่อไปด้วย คำนำหน้าชื่อคืออะไร ก็คือนาย นาง นางสาวนะครับ ในการกรอกขอคืนเงินประกันนะครับ ทั้ง ไฟฟ้าที่ผ่านมาแล้ว และการขอคืนเงินการใช้น้ำประปาในครั้งนี้ ห้ามกรอก ห้ามกรอกนะครับ ห้ามกรอกคำนำหน้าชื่อเด็ดขาด ให้กรอกเฉพาะชื่ออย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่ไม่ต้องรีบกรอกนามสกุลนะครับ เพราะว่าช่องถัดมาเขาจะเป็นช่องนามสกุลของผู้วางเงินประกันครับ ให้กรอกชื่อช่องหนึ่งกรอกนามสกุลช่องหนึ่งนะครับ และถัดมาก็คือเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้งนะครับ หมายเลขทะเบียนผู้ใช้น้ำแปดหลัก ชื่อสกุลนะครับของผู้วางเงินประกัน และหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับ ถ้าหากตรวจสอบว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่มยอมรับเงื่อนไขครับ หลังจากคลิกปุ่มยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ปุ่มตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับ หน้าต่างถัดมาครับ ก็จะเป็นการระบุถึงจำนวนเงินประกันที่เราจะได้คืนนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินจำนวนเดียวกันกับใบเสร็จที่เราได้รับมาจากการขอใช้น้ำประปาในครั้งแรกครับ โดยในที่นี้นะครับ บ้านของผมจะได้รับเงินคืนเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อย บาทครับ อย่างที่บอกช่วงนี้กี่บาท ถ้าหากเขาเปิดโอกาสให้เราขอคืนได้ก็ขอคืนมาก่อนก็ดีนะครับ เมื่อตรวจสอบการคืนเงิน เมื่อตรวจสอบตัวเลขที่เราจะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้ครับ และถ้าหากมีอีเมลก็กรอกอีเมลลงไปด้วยนะครับ ถัดมาตรงนี้สำคัญมากเลยครับ เป็นช่องทางการรับเงินประกันคืนครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ช่องทางด้วยกันครับ เหมือนของการไฟฟ้าเลยครับ ช่องทางการคืนเงินนะครับ ก็ประกอบไปด้วย บัญชีพร้อมเพย์ครับ ที่สำคัญจะต้องเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการไฟฟ้าที่ผ่านมาครับ ไม่ได้มีการล็อกเอาไว้ครับ แต่เป็นการแจ้งเฉยๆว่าจะต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ระบุหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น แต่ของการประปานครหลวงตรงนี้ดีครับ ก็เป็นการระบุชัดเจนเลยว่าเป็นหมายเลขพร้อมเพย์พร้อมทั้งระบุหมายเลขบัตรประชาชนของเราให้เห็นด้วยว่าเป็นเลขทะเบียนนี้เท่านั้น หรือถ้าหากท่านใดที่ยังไม่ได้มีการผูกหมายเลขทะเบียนพร้อมเพย์นะครับ ก็จะต้องใช้บัญชีธนาคารนะครับ ทั้ง สาม ธนาคารนี้เท่านั้นนะครับ ที่เขาได้ระบุไป ซึ่งประกอบไปด้วยธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย หรือธนาคารไทยพาณิชย์ นอกเหนือจากนี้ยังไม่สามารถ โอนเงินให้ได้นะครับ และที่สำคัญครับ ชื่อหมายเลขบัญชีนะครับ อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ ชื่อหมายเลขบัญชี ถ้าหากไม่ใช่บัญชีพร้อมเพย์จะต้องเป็นหมายเลขบัญชีชื่อเดียวกันกับผู้วางเงินประกันเท่านั้น ใครที่เกรงใจภรรยานะครับ กรอกเป็นชื่อบัญชีภรรยาแทน กรอกเป็นชื่อบัญชีลูกแทน บัญชีพ่อบัญชีแม่ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นชื่อของท่านเท่านั้นครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งครับ จะไปรับที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้ครับ ในที่นี้ผมเลือกบัญชีพร้อมเพย์ครับ เพราะว่าสามารถดำเนินการได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วครับ เมื่อคลิกช่องทางการรับเงินเรียบร้อยแล้วก็คลิกปุ่มลงทะเบียนได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างถัดมาให้เราได้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ประกอบไปด้วยการเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เลขทะเบียนผู้ใช้น้ำ แปด หลักครับ ชื่อสกุล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับ จำนวนเงินที่จะได้รับนะครับ ช่องทางการติดต่อก็คือเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมล และช่องทางการรับเงิน ถูกต้องคลิกยืนยันได้เลยครับ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้ว รวดเร็วมากๆเลย ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้นครับ สะดวกมากๆเลยครับ โอเคครับ และเชื่อว่าในการลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้น้ำประปานะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยแล้วก็มีคำถามต่างๆมากมายเลยนะครับ วันนี้ทาง Beary Tutor เองครับ ก็ได้มีการเข้าไปดูข้อมูลจากเพจของการประปานครหลวงนะครับ ซึ่งได้มีการเผยแพร่ หก สิ่งควรรู้ก่อนขอคืนเงินประกันการใช้น้ำของการประปานครหลวงครับ ซึ่งได้อธิบายไว้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ เริ่มจากข้อแรกครับ ผู้ใช้น้ำประเภทไหนที่ขอคืนค่าน้ำประปาได้บ้างนะครับ ผู้ใช้น้ำประเภทไหนที่ขอคืนเงินประกันการใช้น้ำประปาได้บ้างครับ คือการใช้น้ำประปาแล้วก็ทางการขอใช้ไฟฟ้าเองนะครับ ก็จะมีประเภทของผู้ใช้ที่แตกต่างกันนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับการคืนเงิน ค่าประกันการใช้น้ำประปานะครับ จะต้องเป็นผู้ใช้น้ำประปาประเภทที่หนึ่ง บ้านพักอาศัยเท่านั้นนะครับคำว่าบ้านพักอาศัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหลังๆเสมอไปนะครับ ในที่นี้รวมถึงคอนโดมิเนียม ห้องเช่า อาคารชุด หรือนิติบุคคลที่ได้มีการขอการใช้น้ำประปากับการประปานครหลวงเท่านั้นครับ ต่อมาครับคำถามก็คือถ้าหากเราเป็นผู้ใช้น้ำประเภทที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถขอคืนเงินทุกรายได้เลยใช่ไหม ในที่นี้ทางการประปานครหลวงก็ชี้แจงว่าผู้ที่จะขอคืนเงินค่าน้ำประปานะครับ แม้จะเป็นผู้ใช้น้ำประเภทที่พักอาศัยประเภทที่หนึ่งก็ตามครับ แต่ผู้ที่ขอคืนเงินนะครับ จะต้องมีชื่อตรงกับผู้วางเงินหลักประกันในการใช้น้ำครั้งแรกเท่านั้นนะครับ บางบ้านบางหลังครับ อาจจะมีขอใช้น้ำนานมาแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันผู้ขออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือมีการเปลี่ยนมือนะครับ ซื้อบ้านต่อๆกันมาครับ เจ้าของปัจจุบันไม่สามารถขอคืนเงินได้นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่ขอใช้น้ำประปาครั้งแรกเท่านั้น ต่อมาครับ จะต้องเป็นผู้ที่ขอติดตั้งประปาใหม่ หรือว่าโอนกรรมสิทธิ์การใช้น้ำก่อนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นครับ หลังจากหลังจากนั้นนะครับก็จะไม่ได้ครับ คำถามต่อมาคือโอนกรรมสิทธิ์การใช้น้ำได้ในกรณีใดบ้างครับ กรณีแรกนะครับจะต้องทางนิติกรรมครับ โดยการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้น้ำจะได้รับกรรมสิทธิ์ตามกฎหมาย หรือกรณีการซื้อขายอาคาร เช่าอาคารมรดก หรือคำสั่งศาลเป็นต้นครับ คำถามต่อมาแล้วจำนวนเงินที่เราได้เนี่ยเราจะได้กี่บาทนะครับ จริงๆตรงนี้เราสามารถตรวจสอบได้จากใบเสร็จการขอใช้น้ำประปาครั้งแรกได้เลยนะครับ แต่ว่าทางการประปานครหลวงเนี่ยก็ได้มีการระบุนะครับเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะครับ ว่าผู้ใช้น้ำที่มีการชำระค่าน้ำตามปกตินะครับ จะมีเกณฑ์การคืนเงินตามขนาดมาตรวัดน้ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขนาดมาตรวัดน้ำครึ่งนิ้วนะครับ จะได้รับเงินประกันระหว่าง สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท และมาตรวัดน้ำขนาด สามส่วนสี่ นิ้ว จะได้รับเงินประกันคืน สามร้อยถึงหกร้อย บาทครับ คำถามที่ห้าครับ เราจะขอคืนเงินค่าน้ำประปาได้ถึงเมื่อไหร่ครับ กรณีนี้เหมือนค่าไฟฟ้าเลยครับ ค่าประกันการใช้ไฟฟ้าเลย ก็คือทางการขอคืนเงินประกันการใช้น้ำของการประปานครหลวงนะครับ สามารถขอคืนได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปครับ โดยไม่มีกำหนดในการปิดรับนะครับ ซึ่งช่องทางก็อย่างที่บอกไปข้างต้นครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้อย่างสะดวกรวดเร็วผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ แอปพลิเคชันก็ได้ หรือทาง ไลน์ at เอ็ม อี เอ Thailand ก็ได้ครับ โดยผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ทางการประปานครหลวงก็จะเริ่มโอนเงินค่าประกันการใช้น้ำนะครับ คืนตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นกรณีคล้ายๆกับการไฟฟ้านครหลวงเลยนะครับ ก็คือกรณีผู้วางเงินประกันไม่ตรงกับชื่อผู้ใช้น้ำในปัจจุบัน ทำยังไงดีนะครับ เพราะว่าไม่สามารถขอคืนเงินประกันการใช้น้ำได้ ในที่นี้นะครับ ผู้ที่ขอใช้น้ำประปานะครับ ของการประปานครหลวง สามารถดำเนินการติดต่อได้ที่สำนักงานการประปาทั้ง สิบแปด แห่งเลยครับ แต่จะต้องดำเนินการตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับวิธีการในการขอคืนเงินการใช้น้ำประปาของการประปานครหลวง ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ทั้งทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือผ่านทางมือถือด้วยตนเองก็ได้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็รอหลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ทางการประปานครหลวงก็จะเริ่มทยอยโอนเงินค่าประกันการใช้น้ำคืนให้นะครับ และอีก อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอชื่นชมก็คือ จากการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์การประปานครหลวงนะครับ ซึ่งผมได้ลงทะเบียนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าทางระบบเนี่ย ตั้งแต่เข้าเว็บไซต์จนกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ รวดเร็วมากไม่เกิน ห้า นาทีครับ แล้วก็ระบบเนี่ย smooth มากๆเลยนะครับ ไม่มีการติดขัดหรือว่าไม่มีการเข้าเว็บไซต์ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องยอมรับว่าทางการประปานครหลวงก็ได้มีการเตรียมพร้อมในการให้บริการแก่ประชาชนเป็นอย่างดีเลยครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ แล้วอย่าลืมขอคืนเงินประกันนะครับ ทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นบริการดีๆที่ทางรัฐบาลครับ มุ่งมั่นในการแบ่งเบาภาระนะครับ แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนครับ ในการคืนเงินให้กับเรานะครับ ไปใช้ในช่วงนี้นะครับ ที่อาจจะยังประสบปัญหาอาจจะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า อยู่ครับ และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ รวมถึงอย่าลืมกด Subscribe YouTube Channel Beary Tutor ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมติวเตอร์เกมครับ จาก Beary Tutor ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ